พี่ค่ะวันนี้มารับบทเป็นสายลับมาตามหานาฬิกาเรือนหรูเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับไม่ค่อยจะได้มางานที่ได้ใส่นาฬิกาเท่าไหร่แล้วก็ได้มาก็ดี
ครั้งนี้แบบว่ามูลค่า สิบเจ็ดล้านด้วย
เนี่ยผมก็เกรงเหมือนกันนะฮะ
ในการ
นะครับตัวไหนครับ
นี่ยังยังไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่นี่เพิ่งนี่เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยว่ามันราคาเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วผม
อ่า
นะคะ
ต้องใส่เดินก็ก็เกรง
กลับบ้านเลยไหมครับ
ไม่ไม่มีตังค์ มันแพงเหมือนกันนะฮะ
ปกติเราเป็นคนชอบเล่นแบบว่ากีฬาเอ่อนาฬิกาหรูอยู่แล้วไหม
จริงๆผมผมเป็นคนชอบนาฬิกานะครับแต่ว่า จริงๆแล้วมันก็ มันก็แล้วแต่เรือนด้วยแบบอย่างควอตซ์ผมก็ชอบใช้ ใช้ในชีวิตประจำวัน
สะสมเยอะไหมนาฬิกา
ไม่เยอะไม่เยอะผมแบบผมชอบแบบอ่านชอบดูอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความสุขเห็นคนอื่นใส่ก็จะชอบแบบเดินไปหาโอ้วันนี้มันอันนี้เหรอครับอะไรเงี้ยก็เห็นมันก็ happy แล้วครับ
บางคนเขาลงทุนกับการซื้อนาฬิกาเก็บอะไรเงี้ยเราแบบมีความคิดอยากจะอย่างนั้น
คือผมก็มีบ้างแต่ว่า มันเป็นเหมือนแบบเราไม่ได้มองในเรื่องแบบเป็นลงทุนของคนอื่นอะไรเงี้ยเราดูจากที่เราชอบมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย ใช่ก็ ก็มีหลากหลายแบบ
จริงๆวันนี้ก็รวบรวมหลากหลายแบรนด์เลยเนาะให้มาเลือกชมกันได้
ใช่ผมก็ตื่นเต้นอยากจะเดินดูเหมือนกันก็อยากเห็นว่าเออเดี๋ยวนี้มันมีอะไรใหม่ๆบ้างแบบมีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆบ้างไหมอะไร ใช่ ก็เห็นมีสมาร์ทวอทช์เลยก็อยากเดิน ใช่ ครับผม
ฝากนะคะงานนี้ ให้มันให้มันเออ
นะครับก็ฝากด้วยนะครับผม Central International Watch Fair นะครับผมใครที่ชอบนาฬิกามาได้เพราะว่าก็มีนาฬิกาหลายรูปแบบไม่ได้มีแค่แบบเรือนที่ราคาเป็นหลักล้านนะครับผมก็ มีทุกตามทุกสไตล์นะเป็นคน active ก็มีใครอยากมาดูนาฬิกาที่เป็นพวก limited edition ต่างๆก็มีให้ดูก็มาได้ครับ เย้ เร็วจังเลย
ตอนนี้จะมีอะไรอัปเดตไหมคะช่วงนี้จะทำอะไรไหม
happy
มันจะมีหนังใหม่แล้วนี่
จะมีหนังใหม่ยังไง
อ่านางเออวันไหนวะ
เออเลิศ
เออหนังของเขา
เออเลิศ
ยี่ ที่มาฮะโอเคยี่สิบเจ็ดตุลานะครับผม โอ เอ็ม จี นะครับผมก็ เรื่องนี้ก็มีสกายแล้วก็จูเน่นะครับผมมาร่วมทีม เร็วๆนี้เจอกันแล้วครับ
ก็จะดูแปลกใหม่ตามสไตล์แบบค่าย จี ดี เอช นะคะ
ผมว่ามันเป็นหนังมูดที่คนเห็นหน้าหนังอาจจะคิดว่า จี ที เอช อีกแล้วแบบเหมือนเดิมเหรอแต่จริงๆสุดท้ายแล้วแบบว่าหนังค่อนข้างแตกต่างกันนะผมว่าก็อยากให้ลองไปดูกันคือส่วนตัวตอนเราอ่านบทเรารู้สึกว่ามันก็ตลกดีสนุกดีอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าคนดูน่าจะ น่าจะรู้สึกเหมือนกัน
พีเองก็จะแบบว่าเห็นในบทอีกแบบหนึ่งไหมในเรื่องนี้
ตัวละครนี้ก็จะไม่เหมือนกับเรื่องอื่นที่เล่นมาเหมือนกันอะไรเงี้ยคือเรื่องอื่นมันจะได้เล่นเป็นแบบเด็กมัธยมเล่นเป็น คนค่อนข้างแสบนะแต่เรื่องนี้ค่อนข้างโตแล้วเล่นเล่นเป็นคนที่โตขึ้น ก็ก็ตื่นเต้น สนุกดีครับ
นอกจากนี้จะมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
เย้ นอกอ๋อใช่นอกจากนี้ยังมีลากแก้วครับผมก็เตรียมตัวลงทีวีนะครับผมยี่สิบตุลานี้ช่องสาม ถ่ายถ่ายมาปีกว่าแล้วก็เป็นตัวฉายแล้วดราม่าดีครับเรื่องนี้ก็ลองไปดูกัน
ติดใจเลยไหมคะแบบว่าเล่นแนวดราม่าเล่นแนวโตขึ้นบทบาทหลังจากนี้มันจะแบบยังไงบ้างที่เราจะรับเรื่อง
จริง ๆ มันผมว่าเล่นดราม่ามันง่ายกว่า comedy ส่วนตัวนะ ผมรู้สึกว่า comedy มันแบบเทคนิคมันเยอะอะจังหวะมันเยอะอะไรเงี้ยพอดราม่าคือแบบว่ารู้สึกจริงๆก็เล่นจริงๆมันก็มันก็สบายดีเหมือนกันผมว่ามันก็เล่นเราก็หลากหลายอารมณ์ชอบค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เย่ ขอบคุณครับ ทุกคนแบบไม่รู้จะถามอะไรแล้วไม่ถามกันบ่อยมาก
อยากพูดอะไรต้องพูดเลย